ช้งานมานานนะครับ ประมาณปี 2 ปีนะครับ ฝุ่นก็จะเยอะแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทำการทำความสะอาดนะ คือว่าล้างฝุ่นนะครับ หรือว่าคลีนทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่เครื่องจะอยู่ด้วยกับเราไปได้นานนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของฝุ่นนะครับ ที่ใช้มางานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าถึงว่าเปิดในห้องแอร์ก็ลักษณะก็จะมีฝุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ฝุ่นก็จะเป็นอีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นละเอียดมากเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้งานเปิดทุกวันนะครับ ก็ดูหนังดูซีรีส์อะไรพวกนี้ใช้ระยะยาวนะครับ แต่ถ้าปัญหาตัวนี้คือยังไม่มีปัญหาในความร้อนนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่สบายใจก็ เพราะว่าใช้งานมาระยะหนึ่งอยากให้เครื่องอยู่ได้นานก็เลยให้ผมมาทำความสะอาดในก็ทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับก็ขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ ผมจะอัดซิลิโคนให้ใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยซิลิโคนอะไรที่ว่าเกี่ยวกับช่วยระบายความร้อนเนี่ยผมจะอัดซิลิโคนให้ใหม่นะครับ ตัวไหนเป็นซิลิโคนอัดซิลิโคนให้ใหม่ ตัวไหนเป็นใบพัดแบบนี้ผมจะ clean ปัดฝุ่นให้นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ก็คิดแค่ค่า service อย่างเดียวครับ เสริมไปนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เขาจะทำระบบที่ว่าเอาออกแบบมาแบบโล่งๆนะครับ ก็คือเพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็สิ่งที่ต้องทำความสะอาดนะครับ ก็จะมี sink ตัวนี้นะครับ sink ตัวนี้จะเป็นของ DMD นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลอดนะครับ จะเป็นตรงฝั่งด้านที่พัดลมนี่ครับ เพราะตัวนี้หลอดมันวัตต์จะสูงนะครับ พอวัตต์สูงแล้วความร้อนก็จะสูงตามนะครับ ก็จะต้องมาถอดทำความสะอาดในส่วนของ heat sink นะครับ แล้วก็อัดซิลิโคนใหม่นะครับ ก็ตามนี้เลยก็การดีไซน์นะครับ เพื่อที่จะออกแบบให้ลมผ่านได้ดีนะครับ ก็คือก็ในส่วนของตัวนี้คือลมดูดตัวนี้เข้าไปแล้วก็ผ่านออกมาด้านนี้นะครับ ฝุ่นก็เลยเกาะตรงนี้เยอะนะครับ แล้วก็ผ่านมาทะลุตรงนี้นะ ตัวนี้ก็ผ่านมานี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ในส่วนของ sink เนี่ยตัวนี้คือไม่มีพัดลม เพราะว่าอาศัยลมจากพัดลมตัวนี้นะครับ เป่าเข้าไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะความร้อนจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าที่สูงก็คือจะเป็นในส่วนของตัวหลอดนะครับ ดู sink ระบายความร้อนเขาสิอย่างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็พัดลม 2 ตัวนะครับ เอาอยู่นะครับรุ่นนี้ครับแต่เพราะว่าลูกค้าใช้งานมานานแล้ว ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สนใจส่งเครื่องทำความสะอาดได้นะครับ 0852408879 0800526280 ครับ bkj Service นะครับ เรารับซ่อม MacBook Notebook แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ